วันเด็กปีนี้มานั่งรถไฟฟรีกันนะครับ สโมสรรถไฟนครลำปาง ร่วมกับพนักงานการรถไฟ ขอเชิญเด็กๆ และเยาวชน ร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2559 ในวันเสาร์ที่ 9 มกราคม 2559 ณ สถานีรถไฟนครลำปาง ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา กิจกรรมในงาน การแสดงบนเวที การวาดภาพระบายสี นั่งรถไฟฟรี สถานีรถไฟไปสะพานดำ แจกของขวัญของรางวัลมากมาย อาหารเครื่องดื่มฟรี สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดจะร่วมบริจาคของขวัญของรางวัล ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่ห้องนายสถานีรถไฟนครลำปาง หรือห้องจำหน่ายตั๋วทุกวัน อย่าลืม วันเด็กปี๋นี้มานั่งรถไฟฟรีที่สถานีรถไฟนครลำปางกันนะครับ
เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเป็นฟ้า
วันเด็กปี๋นี้มานั่งรถไฟฟรีกั๋นนะเจ้า สโมสรรถไฟนครลำปาง ร่วมกับพนักงานก๋านรถไฟ ขอเจิญเด็กๆ และเยาวชน ร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจ๋ำปี๋ 2559 ในวันเสาร์ตี้ 9 มกราคม พุทธศักราช 2559 ตี้สถานีรถไฟนครลำปาง ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา จ๋นเถิงเวลา 13 นาฬิกา กิจกรรมในงานมีก๋านแสดงบนเวที ก๋านวาดรูประบายสี นั่งรถไฟฟรีจากสถานีรถไฟไปสะพานดำ มีก๋านแจกของขวัญของรางวัลมากมาย มีอาหารเครื่องดื่มฟรี สำหรับผู้ใหญ่ใจ๋ดีท่านใดจะร่วมบริจาคของขวัญของรางวัล ขอเจิญร่วมบริจาคได้ตี้ห้องนายสถานีรถไฟนครลำปาง หรือห้องจำหน่ายตั๋วได้ทุกวัน อย่าลืมนะเจ้า วันเด็กปี๋นี้มานั่งรถไฟฟรีตี้สถานีรถไฟนครลำปางกั๋นเจ้า
เมืองลำปางนี่ช่างสุขใจ อุ่นไอรักล่องลอยจนเป็นฟ้า